สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการทำเงิน 2,500 ปอนด์นะคะภายใน 2 เดือนนะคะทำได้แบบนี้ วันนี้ก็พามาดูสวนด้วยค่ะนะคะเพราะว่าอากาศหนาวแต่ว่าแห้งดีค่ะ ก็พามาเดิน น้องๆพี่ๆต้องมีคุณสมบัตินะคะนี่เล่าให้ฟังถึงว่าสถานการณ์ภายในอังกฤษนะคะทุกคนก็ทราบนะคะว่าสามีพี่จุ๋มเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อตุลาคมนะคะตุลาคมวันที่ 10 24 ปีที่แล้ว <coughs> ก็พามาเดินดูมันสนามหญ้าเนี่ยนะคะมันเป็นไอซ์เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนะคะก็ทำยังไงเราถึงจะได้เงินนะ 2,500 นะคะตกประมาณ100,000ค่ะ 2,500 ปอนด์ก็จะต้องมีอย่างนี้ค่ะ อันที่หนึ่งสามีหรือภรรยาของเราเสียนะคะเสียชีวิต เขาจะเรียกอะไร พี่จุ๋มเนี่ยมีทุกขลาภ <laughs> ต้องเป็นทุกข์ก่อนถึงจะได้เงิน <laughs> นะคะ ก็พอสามีเสียใช่ไหมฮะ เราก็เข้าไปในเว็บไซต์นะคะไปกรอกแบบฟอร์ม Bereavement Support Payment ค่ะกรอกแบบฟอร์มเสร็จส่งออนไลน์ไปเลยนะคะ มันก็จะเข้าไปในวันที่เรากด submit นะฮะ กดส่งไปให้ทาง DWP คือ Department for Work and Pension เดี๋ยวพี่จุ๋มจะทำภาคภาษาอังกฤษออกมาด้วยนะคะนี่ภาคภาษาไทย วันนี้พามาดูแฟชั่นหน้าหนาวนะคะคือพอเราส่งไปเนี่ย ทาง DWP นะคะสำนักงาน pension และงาน เขาก็จะส่งจดหมายมาหาเราว่าเขาได้รับแบบฟอร์มแล้วนะ ต้องการเอกสารเหล่านี้เช่นพาสปอร์ตแล้วก็ IN number คือใบที่เขาเอกสารที่เขาให้มานะคะแล้วก็ death certificate นะคะของพี่จุ๋มเนี่ยยังไม่มี death certificate อันสมบูรณ์นะคะเรามีแค่ interim คือชั่วคราว คือไอ interim death certificate เนี่ยเราสามารถแจ้งไปที่สำนักงานสรรพากรธนาคารนะคะแล้วทุกอย่างก็จะรับรู้รับทราบนะคะคือพอเรามีพาสปอร์ตมีเอกสารนะคะเราก็เอาไปให้ DWP เราก็ไปที่สำนักงานไปให้เขาดูเขาก็จะ copy ไว้ ถูกไหมคะพอหลังจากนั้น ประมาณเดือนก่อนคริสต์มาสอะ2 เดือนเองค่ะ วันที่ 24 ตุลาถูกไหมฮะ พี่ก็ เดือนต่อมาค่ะ ตุลาพฤศจิกาพฤศจิกาพี่เคลมนะฮะ เคลม ธันวาได้ นะธันวาวันที่ 24 ได้ เขาก็จะ backdate หมายถึงคือเขาจะจ่ายเงิน ย้อนหลังให้อีก1เดือนคือ 100 ปอนด์ แล้วก็ส่งมา 2,500 ปอนด์นะฮะ ในวันก่อนคริสต์มาส1วัน Christmas Eve เขารู้ว่าเราจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนนี้นะ ก็เนี่ยฮะ ก็ประมาณได้เงินแสน เข้ามาแล้วนะ พี่จุ๋มถึงบอกว่าบุญนะทำไปเถอะนะ เวลาเราเดือดร้อน บุญก็จะมาช่วย เห็นไหมฮะ หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน ถูกป่ะ <laughs> ได้แล้ว100,000แล้วเราก็ยังได้ย้อนหลังอีก100แล้วก็อีก100ปอนด์เนี่ยทุกเดือนเลยเป็นเวลา18เดือนนะคะ นี่ก็จะเป็นงานเป็นเงินที่เข้ามาช่วย เหลือพี่ขณะที่กำลังรอ นะฮะรอเงินต่างๆที่จะเข้ามาอีกนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยคือวิธีการ ที่เราจะสามารถเนี่ยปกติไม่ควรจะมาเดินในหญ้าที่มันเป็นน้ำแข็งนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า หญ้ามันจะหัก แล้วมันก็จะฟื้นตัวยากนะฮะเราก็ไม่ไปเดิน เราก็ไปยืนอยู่ในที่ ไปยืนอยู่ในที่ path ที่เป็นคอนกรีตนะฮะ วันนี้แดดก็อ่อนๆนะฮะก็ นกเนึกก็ร้องเพลงพี่ก็เลยพาเกิดความรู้สึกว่าออกมา เดินเล่นนะฮะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโอเคไหมคะ นะก็ให้รู้ไว้เถอะว่า บุญมีจริง พี่เชื่อค่ะบุญมีจริงนะ ก็เดี๋ยวรอพอ April เนี่ยนะ ก็จะมีผักหญ้าได้กินนะฮะเอามาปลูกกัน นะฮะผักหญ้านะปลูกไว้นะฮะเพราะตอนนี้มันมีสงครามแล้วนะ ถ้าอะไรขาดตลาดเราก็ยังมีอยู่ในสวนของเรานะฮะพี่จุ๋มปลูกทิ้งๆไว้เต็มเลยค่ะพวก ยูเยซาเลมอาร์ติโชกเป็นพวกคล้ายๆหัวเผือกหัวมันนะมันทนหนาวได้ด้วยนะฮะมันไม่ตายเนี่ยค่ะ celery เนี่ยมันก็โตนะฮะ มันโดนน้ำแข็งโดนอะไรมันก็แค่ สลบไปเล็กน้อยแล้วมันก็กลับมาใหม่นะคะสตรอเบอรี่ก็ยัง โตอยู่ในกระถาง โอเคค่ะเนี่ยวิธีการได้เงินแสนนะฮะแล้วก็ไอ้เงิน อีก 1,800 ปอนด์เนี่ยมันก็จะเข้ามาอีก 72,000 บาท นะคะเป็นมาทีละร้อยทีละร้อยนะคะ 100ก็ประมาณเท่าไหร่100คูณ40ประมาณเข้ามาเดือนละ4,000 4,000นะฮะ นะก็พอกินพอใช้ฮะประหยัดประหยัดก็ไม่เดือดร้อน โอเคนะคะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ เดี๋ยวจะทำภาคภาษาอังกฤษออกมานะฮะสำหรับคน UK คนที่พูดภาษาอังกฤษทั้งหลายนะคะ จะได้เป็นประโยชน์ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้หญิงไทยถ้ามีสามีเสียชีวิตก็อย่าลืมไปเคลมอันนี้นะคะ เราสามารถ ได้เงินย้อนหลัง 3 เดือนนะคะเพราะว่าคนส่วนมากในเวลา มีการเสียชีวิตกันในครอบครัวเนี่ยมันจะฟื้นตัวช้านิดนึง แต่พี่จุ๋มก็ไม่ได้ ช้าอะไรนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ Happy New Year นะคะทุกท่าน ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์ ถ้าชอบมากๆก็ส่งดาวมาเป็นกำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ